สวัสดีครับทุกคนพ่ออิน
ตอนนี้นะคะพวกเราก็อยู่กันที่ประเทศ Singapore ค่ะ
เที่ยว Singapore แบบกิจกรรมจัดหนักจัดเต็ม ทั้งเที่ยวทั้งกินแถมเปิดประสบการณ์ใหม่ๆที่ไม่เคยลองกิจกรรมเดินชมอควาเรียมสุดอลังการ หรือใครอยากเที่ยว Singapore Zoo ทานอาหารเช้ากับสัตว์ต่างๆ และกิจกรรมสุด adventure ที่ให้เราได้เปิดประสบการณ์เดินตามล่าหาแมลงในยามค่ำคืน กิจกรรมดีๆแบบนี้ทำได้ที่ Singapore เท่านั้นค่ะ เพียงทุกคนเข้าไปที่เว็บไซต์ SingapoRewards เขาก็จะมีกิจกรรมของการท่องเที่ยว Singapore ให้นักท่องเที่ยวอย่างเราได้ไปทำกิจกรรมสนุกๆกัน ใครอยากทำกิจกรรมไหนก็สามารถลงทะเบียนกิจกรรมที่ตัวเองชอบและไปทำกิจกรรมกันได้เลยสำหรับเด็กๆคุณพ่อคุณแม่สามารถลงทะเบียนแทนได้นะ
กำลังไปไหนคะเนี่ย
เรากำลังจะไป Sentosa กันค่ะ
โอ้ไปยังไงคะ
cable car นี่เลย
อ๋อไปเดี๋ยวชมวิวด้วยนะ วิวสวยมากเลย
ใช่แล้ว
โอ้
ยาเขียวชาเร็วนะ
เสียวไส้แล้วเหรอ ทำไมเสียวไส้อ่ะ
เพราะว่าสูงสูง
อ๋อมันสูงอ๋อ
กลัวไหม
ชอบไหม
ชอบ
ชอบโอ้วิว
ไม่กลัวเหรอ
ไม่กลัว
สวยไม่กลัว
เก่งจัง
วันนี้นะฮะเราจะพาทุกคนไปเที่ยว SEA Aquarium กันที่นี่นะ
ใช่ค่ะ
ซึ่ง Aquarium ที่นี่เนี่ยสนุกมากวันนี้เรามีกิจกรรมด้วย
Behind the Panel นะคะ
ซึ่งมันเป็นยังไงเดี๋ยวเราพาไปดูกัน ไป ตอนนี้นะฮะอุ้ย ยิงปืนใส่ปลากระเบนเลยเหรอ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เข้ามามีอุโมงค์ปลาด้วยอ่ะนะโอ้โหนี่โอ้
ใช่ค่ะ
ว้าวโอ้ยดูปลาไหลด้วยนะเนี่ยโอ้ยปลาไหลกาย อันนี้อร่อย เดี๋ยวไม่ใช่ นี่เข้ามาอีกหน่อยมีแท้งเป็นแบบนี้ด้วยสวยเนาะ
จริง
ด้านนี้มีอะไรเกส
จับปลาดาวไม่เอา
ไปจับปลาดาวให้ดูหน่อยทำไมอ่ะ
ไม่ชอบปลาดาว
ไหนร้องเพลงปลาดาวสิปลาดาวมันมีห้าขา
เธอว่าเธอมีสองใจฉันเท่าไหร่
นี่เต้นด้วย
ไม่รู้แล้ว
เกนมาแล้ว
ตรงนี้เขามีให้จับ
เกนมาจับปลาดาวแล้ว ลองจับดูจับดู อ๋อดีไหมชอบไหมไอจับดูสิ
จับก้อน
ไง เป็นไงบอกหน่อย
ก้อนหิน
ก้อนหินเลยเหรออ๋อ อุ้ย
มันพันนิ้ว
เป็นไงเป็นไง ได้ไหมเย็นจับเร็ว เย็นเต้น ตอนนี้เราถึงแท้งใหญ่เหรอ
ใช่แล้วเป็นไฮไลท์เด็ดของที่
โอ้ โหนี่ใหญ่อะเนี่ยนี่ให้ดูนะฮะนี่โอ้โหมันแบบคนดูได้เยอะมาก จังหวะที่เรามามีคนดำน้ำอยู่พอดีเลย
ใช่ค่ะ
ฮะ เขาดำไปทำไมฮะ
ไม่รู้
นี่โหมีปลากระเบนบินด้วยนะโอ้โห อยากไปอยู่ในตู้จริงๆเลย เนี่ยเขามาดูอควาเรียมกันไอ้สองคนนี้มาเต้น TikTok <laughs> ตอนนี้นะคะถึงเวลาที่เราจะไปดูที่เราจองมาของ SingapoRewards นะคะ
ใช่ ใช่ behind the panel
Hi <laughs> ตอนนี้นะคะเราก็ถึงกิจกรรมที่เราจะไปดูหลังแท้งแล้วของ SingapoRewards น่าเสียดายที่เขาไม่น่าจะอนุญาตให้เราถ่ายได้
ใช่ เป็นกฎระเบียบใช่ค่ะ
เนาะแต่ว่าเกณฑ์จะไปจับปลาโลมาไหม ไปเหรอโอเค ในนี้เขาบอกว่าให้ไปชมปลาโลมาแต่อาจจะจับไม่ได้นะเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังแล้วเนาะ น้องเกณฑ์เมื่อกี้เราจบแล้วตอนนี้เราจบแล้วนะจบเรียบร้อยแต่เราถ่ายไม่ได้ไปทำอะไรมา
ใช่ค่ะ
ไปกูปาโลมา
ไปดูปลาโลมาเหรอเขาปลาโลมาทำอะไร
มันให้ มันฟังเราเล่น
มาดูเราเล่นชวนเล่นรายการ
ลูกบอล
ลูกบอลโอ้มันสนุกดีนะมันน่ารักมากแล้วมันซนมากเลยนะ
ใช่ ก็คือเขามาเขาก็ให้ความรู้แบบชีวิตความเป็นอยู่อายุยืนแค่ไหนการหลับนอนเป็นยังไงอะไรอย่าง
ให้ความรู้ แล้วที่ Amazing นะปลาโลมาอยู่ได้ถึง40 กว่าปีนะ
ใช่
โอ้แก่กว่ามาม่าอีกอะ
ตัวที่อยู่ในนี้ก็คืออายุ
มาม่าว่าแก่แล้วนี่ปลาโลมาแก่อีกอะนี่แก่แล้วนะเนี่ย <laughs> ตอนนี้เราก็อยู่กันที่เกาะเซนโตซานะคะที่ Siloso Point Station นั่นเองนะวันนี้เรามาทำอะไรครับ
ใช่ วันนี้เรามาทำกิจกรรมให้เด็กๆใกล้ชิดธรรมชาติที่
ค่ะ
Sentosa Natural List นะคะ
Night Adventure Tour กันนะคะอ่ะดูซิว่าจะสนุกแค่ไหนตามไปดูกันนี่เราจะให้ดูสัตว์ที่วันนี้ที่เด็กๆจะได้ไปจับกันจะเป็นคล้ายๆแมลงอะไรอย่างเงี้ย
อึ่งอ่างคางคกค่ะ
อึ่งอ่างคางคกด้วยมีมดด้วยนะ
เย้
นี่
แมงป่อง
แล้วเขาก็จะมีไฟฉายให้นะ นี่ค่ะ
เจนจะจับให้หมดบ่าเลย
จับให้หมดป่าเลยเหรอโอ้โหจับอะไรให้หมดป่าเนาะ <laughs> นี่เราจะไปอันนี้เหรอเนี่ยโอ้
Sir.
โหไหวไหม เอาเกณฑ์เร็วผจญภัยในป่าเร็วๆส่องไฟไปเลยเปิดไฟให้เกณฑ์หน่อยเร็ว โอ้โหนี่ไปอย่างนี้แล้วครับ อ๋อ ตอนนี้เราอยู่ในป่าเลยนะฮะ
เฮ้ยแมงมุม
โอ้โหมีป่านะฮะ
อุ้ยนี่นี่นี่
ไหนเจอแมงมุมไหม
ไม่มี
ใยแมงมุมเต็มมากเลย
แต่ไม่เห็นแมง
อ๋อ
Web this is web
อ๋อ
So like a 3D basket.
อ๋อ
อ๋อ เหมือน 3D basket
เป็นแบบคล้ายๆตะกร้านะฮะอ๋อ
ตะกร้า สามมิติ
ไหนเจอหอยเหรอ
โอ้หอยอ่ะ
โอ้ไหนหอยอยู่ไหนครับ
นี่
So they like to feed on anything that's rotting.
อื ม
หอยทาก
เกณฑ์เจอเหรอ
snail เหรอ
แมว
See, the skin is very dry,
ไหน อะ
โอ้นี่ไงกบ
very
นี่กบอย่าเดินใกล้ชิดเห็นไหม
เจอไหม
อ๋อ
ส่อง ไฟเห็นไหมเห็นยัง
And do you think it's poisonous?
Poison เหรอ
Is it poisonous?
ว้าว
Yes.
No.
No no อุ้ยอุ้ย
ว้าวเนี่ยเห็นยัง
It is poisonous. Yeah.
Poison เหรอ
So not a lot of animals like to eat it.
อ๋อ
อ๋
Yeah. So
อ๋อ
อ
if we try to eat, so
นี่มีงูด้วยอ่ะ
we consider this
โอ
snake
้
a diurnal snake, which is the opposite of nocturnal.
นี่มันเลื้อยแล้ว
That means it is active in the day. Yeah, so right now it likes to rest on something, to take a nap. And I usually see them nearer to the water source.
อ๋อ นี่มี งูตัวเล็กๆด้วยอ่ะนี่
And so if I shine the light, you can almost not see it.
โอ้เอาไม่ซีไม่
Yeah.
เห็นเลย
Black light black light black light
But if I use backlight, yeah, you can see that it glows very, very well.
โอ้เนี่ยเป็น scorpion แบบเป็นแมงแรงป่องเรืองแสงเลยนะ
Scorpion นะ
โอเค อ่ะคอร์สก็จะประมาณ2 ชั่วโมงนะ เป็นไงบ้างเกณฑ์ขอถามความรู้สึกหน่อยสนุกไหม
ใช่
สนุก
จับตัวได้เลยเหรอเหรอ
สนุก
หนูเห็นตัวอะไรบ้าง
ทั้งกบ
เห็นกบด้วยเหรอโห
เห็นกบ เอาของรางวัลคืนมาค่าจ้างเดิน
โอเค อ๋อ กายเป็นไงเห็นตัวอะไร
เห็นกบเห็นแมงมุมเห็นลูกอ๊อดเห็น
เห็นแมงป่อง
แมลงสาบด้วยเห็นงูด้วยนะ
ปะ
ใช
ไม่เคย่เห็นงูในป่าก็วันนี้
ใช่
เห็นมดป่า
ปกติเห็นไอ้งูบนหัวป๊าป๊า <laughs> พรุ่งนี้เราจะไปทำกิจกรรมต่อติดตามกันไป เช้าวันนี้นะคะ เรามาทำกิจกรรมที่ Singapore Zoo นะคะ หรือว่าสวนสัตว์ของ Singapore นี่เอง
ใช่แล้วค่ะ
กิจกรรมคือเราจะมากินข้าวอาหารเช้ากันที่สวนสัตว์นี้
ใช่
แล้วก็มีโชว์ของสัตว์ต่างๆ ไป enjoy กันดีไหม
ไปไหม
พร้อมไหมไปไหมลุยไหมลุย
ไปลุยหิวข้าวแล้ว
ลุย นี่ข้อดีของการมากินกิจกรรมนี้นะคะหรือเราก็ได้เข้าสวนสัตว์ไปด้วยเลยเที่ยวได้ทั้งวันนะเกณฑ์เห็นตัวอะไรตรงนี้ฮะ
ใช่ ใช่
เล็กคู
และคูณเหรอใช่เหรอตัวนาคตัวนาคตัวนี้เป็นตัวนาคโอ้มันซนนะฮะ นี่นะคะคือกิจกรรมที่เราจะจอยนะคะ Breakfast in the Wild นะนี่
เริ่ม9 โมงถึง 10 โมงครึ่งนะคะ
แล้วก็เขาจะมีอาหารให้ทาน
ค่ะ
แล้วก็ให้เด็กๆอ่ะใกล้ชิดกับสัตว์ด้วยดีไหมเนาะก็มีอะไรอีกัวน่าเหรอ
อีน่ากลัว
อีน่ากลัวเดี๋ยว เรื่องเดี๋ยวกายจะไปกอดอีกัวน่าโชว์ เกณฑ์ไปจุ๊บหัวมันเลยนะอีกัวน่าได้ไหม
เจด้วยไหม เจด้วยนะ
แล้วก็เล่นกับนกนะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูของจริงกันดีกว่าไป อาหารของเขาโอเคนะมีปลาต้องโกด้วยนะเด็กๆที่กินคอนเฟกก็ตักได้เหมือนกันเขาบอกว่าสัตว์เนี่ยจะมาประมาณ 9:30 นนะส่วน 9 โมงนี้ก็คือช่วงเวลากินข้าวก่อน
9 โมงครึ่งนะคะ ให้เรากินข้าวก่อนใช่อาหารก็จะเป็นบุฟเฟ่ต์นะก็คือ
มีอะไรบ้าง ตักได้ตลอด
ใช่ก็คืออารมณ์เหมือนเวลาเรากินข้าวเช้าที่โรงแรมนั่นแหละแต่เปลี่ยนมาทานในสวนสัตว์อะไรอย่างนี้ค่ะ
เอาเท่าที่อิ่ม มีเบคอน โอเค
ซึ่งก็จะมีให้ทานค่ะประมาณมีแบบเบคอนไส้กรอกอะไรประมาณนี้
ก็เป็น western หน่อยหนึ่ง
ใช่แล้ว
นะแต่ว่าฝั่งนู้นเนี่ยมีปลาต้องโกด้วยนะแอนเมื่อกี้ไปดูมาแล้ว
จริงเหรอ ปะ
นะ อร่อยไหมเกณฑ์ฮะอร่อยไหม เยี่ยมเลยเหรอ
อาหารเขาโอเคเลยนะ
อาหารเช้าดีอ่ะ
มีทั้งแบบว่า American breakfast อาหารแบบน้ำเต้าหู้มีอินเดียแล้วอันนี้น่าจะเป็นสไตล์ Singapore อินโด
โอเค มาแล้วสัตว์ ว้าว มาอีกแล้วนะโอ้โห มาใกล้ๆเลยนะโอ้โห ตัวอะไรอ่ะเกณฑ์ โอ้โห กินข้าวอย่างนี้ดีไหม กินข้าวอย่างนี้ถือว่าดีไหมดีไหมดีเหรอ
ตื่นตาตื่นใจมาก
ดูดวงใจกินไปดูสัตว์ไปเหรอ โอ้โหสไลด์มาเลยเหรอ สไลด์มาเลยเหรอโอ้มาแล้วมาโชว์แล้วนะ โอเคเขาก็จะมีให้เป็นต่อคิวไปถ่ายรูปก็คือมีลายโน้นเดี๋ยวเราจะไปแต่ว่าอันนี้เรามาสีแดงก่อน นี่นะคะ ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป เดี๋ยวเราไปเที่ยวสวนสัตว์กันต่อเนาะไป และวันนี้นะฮะเราจะพากับแม่แอนนะฮะมาเจอญาติที่ พัดพากันมาหลายปีไปเราไปดูกัน
เดี๋ยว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 
ญาติของแม่แอนเป็นยังไงนะฮะ อย่างแรกนะคะหุ่นจะใกล้เคียงกันมากก่อนนะฮะคืออันนี้โอ้โห
นี่ดูท้องที่มันห้อยๆก่อนมันเหมือนใครมากกว่าดูดู
แล้วไง เหมือนไง มีนอด้วย
ไม่มี
นี่อย่างเท่อะเหมือนเล่นมิวสิกวิดีโออยู่อ่ะฮะ นี่โอ้โห เจอเพนกวินแล้วมาถึงก็ทำงานเลยรุ่นนี้โอ้โห กายรุ่นนี้ก็ใส่ถ่านกี่ก้อนนะลูก อ๋อช่วงชาร์จแบตเอา โอ้โหมีสะนี่มีทักทายด้วย ทักทายปะ โอ้ โอ้โห โอ้โหว่ายน้ำเร็วมากนี่มันแกล้งคนด้วยนะแกล้งคนสะบัดน้ำใส่ข้างหน้าเต้นเลยเหรอเต้นเลยเหรอโอ้โห เป็นไงเออเจ๋ง วันนี้นะฮะเรามากิจกรรมของ SingapoRewards อีกกิจกรรมหนึ่งซึ่งน่าสนใจไม่แพ้กัน
ใช่ค่ะ ชื่อว่า Broken Made Whole นะคะ
อ๋อ อันนี้คือเราจะมาทำที่รองแก้วเนาะ
ที่รองแก้วนะคะเป็นผลิตภัณฑ์ที่แบบอารมณ์คล้ายๆซีเมนต์แต่ว่าไม่มีสารพิษ
อ๋อ อ๋อไม่ติดไฟด้วยจริงๆคอนเซ็ปต์ก็คือว่าสมมุติเรามีของแตกที่มันเหลือใช้อยู่อันเนี้ย
ทำได้ใช่ อืม
เราก็จะมาทำเป็นแบบนี้ให้สวยงามนี่ก็แล้วแต่ว่าใครจะชอบแบบไหน ซึ่งเดี๋ยวน้องเกณฑ์ก็ทำเหรอน้องเกณฑ์
ได้แล้ว
ฮะทำได้ไหม ทำได้ไหมโอเค อันนี้เราก็จะมา Workshop กันน้องเกสเลือกอะไรคะ
สีเขียว
อ๋อสีเขียวแล้วน้องกายล่ะครับ
ยังเลือกไม่ได้
ยังเลือกไม่ได้ทำเสร็จวันนี้นะครับทำเสร็จวันนี้นะครับ นี่แล้วนี่เขามีสีมีอะไรอุปกรณ์เต็มเลย อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าของใครจะทำสวยที่สุดเดี๋ยวจะให้โหวตด้วย เกณฑ์เป็นไงเกณฑ์
น้องเกณฑ์สวยมาก
ของเกณฑ์สวยเหรออ๋อ
เกณฑ์เป็นสีม่วงไง
อ๋อ เจเจเดี๋ยวเจเจ เร็ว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 มีเวลาจำกัดนะเร็วเร็วนะ
ทำไม่ได้
เหลือเวลาอีกนาทีเดียวนะ
ทำไมตอนเขาทำมันดูเร็ว
ก็เราเป็นครั้งแรกก็อย่างนี้แหละนี่เขาให้ทำอะไรคะ
ASMR เขาบอกว่าคือแบบมันปิดใช่ไหม
มันมีเสียงอะไรขอฟังหน่อย
คือแบบมันจะ
Inside, you tell me what do you see?
อ๋อมันจะแบบกรอบๆอ่ะ
ใช่แล้วก็คือเขาบอกว่าให้ดูว่า ข้างในเป็นยังไงมันก็คือเศษที่เขาเอามาทำแบบนี้นั่นแหละประมาณ
แล้วเขาไปหลอมใหม่อะไรอย่างเงี้ย
ใช่เพื่อให้แบบ
ยั่งยืนเกิดความยั่งยืนไม่เหลือทิ้งโอเคเทเลยอันนี้เดี๋ยวเขาจะไปหลอมใหม่อีกทีนะ
So this one we'll do later. We do later, yeah.
ไอเดียดีจังเลยเก๋มาก
จริงแล้วคือแบบจริงๆอ่ะมันไม่เหรอเอาไปผสมผสมแล้ว
เป็นอาร์ตอีกทีหนึ่ง มาลอกของออกมาแล้วนะคะ โอ้ย
สวยจังเลย
คือเกมไม่ได้โชว์สี
ของกายเสร็จแล้วเหรอครับไหนดูหน่อยโชว์ให้ดูหน่อยโอ้ยของกายสวยว่ะไม่น่าเชื่อเลยเจ๊เป็นไงไหนโชว์ให้ดูหน่อยของหนูโอ้นี่หวานหวานนะลองชิมดูสิหวานจริงไหม ของเกณฑ์เหรอเสร็จแล้วเหรอไหนโชว์นิดนึงได้ไหมครับ
เกณฑ์โชว์
เกณฑ์ดูดิ
สวยไหมป๊าป๊าสวยไหม
สวยไหม
สวยมาก
เสร็จแล้วเสร็จแล้วมา
เสร็จแล้วนี่เราได้ของกลับบ้านที่เป็นของจานรองแก้วที่เราทำเองกับมือเลยนะ
งานคราฟ
ดีไหมสวยงามมีชิ้นเดียวในโลกด้วย
ภูมิใจอ่ะ
เกสเป็นไงชอบไหมกิจกรรมนี้
สวยมาก
เหรอ
มันน่ารักอ่ะมันแบบสนุกมาก
หนูสายคราฟอยู่แล้วนะ DIY
แบบเกสชอบสุดเลย
อ๋อเราชอบสุดเลยเหรอ
ใช่
นี่
เขาใส่แท็กเอาไว้ด้วยนะ
เราก็มาจับแมว Singapore กลับบ้านกันใช่ไหมกายไม่ใช่ นี่เป็นกิจกรรมอะไรกันแน่ครับหมามาค่ะ
Art Jamming with Cat Workshop
อ๋อนี่นะคะ มีงานศิลปะแล้วก็มีแมวเต็มไปหมดเลยโอเคนี่ก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมจาก SingapoRewards เหมียว เหมียวต้อนรับแขกอะ
ไอเหมียว
เหมียวต้อนรับแขก ต้อนรับแขกเหรอตอนนี้เขาก็จะเริ่มแล้วนะ
ตอนนี้เขาก็เดี๋ยวจะ introduce นะคะ รู้จักชื่อแมวแต่ละตัวรู้จัก
ถ้าจำชื่อไม่หมดเขาบอกก็ไม่เริ่ม
แล้วก็คือพอแจกช้อนอันนี้มา
อ๋อ
แมวสติแตก
อ๋อแมวอยากจะกินเหรออ๋อทำความคุ้นเคย ให้เกณฑ์บ้างสิให้เกณฑ์บ้าง นี่ทุกคนกำลัง enjoy กับการป้อนอาหารแมวกันเลย เอาล่ะเกกายพร้อมที่จะ paint แล้วใช่ไหมไหน เอ้าเดี๋ยว มีแมวนั่งทับไปอยู่ไม่ให้ paint เหรอ ยังไง อุ้ยวาดสวยจริงๆเลยวาดเป็นแมวจริงๆเลย จากที่คุยเนี่ยคือเขาเป็นใครไม่อยากได้แมวเขาก็รับเลี้ยงหมด
ใช่
บางตัวบาดเจ็บมาไม่แข็งแรงเขาก็มารักษาจนหายดีแล้วก็ตรงเนี้ยใครมาเล่นใครอยากเอากลับบ้านก็ได้ซึ่งแอนจะเอากลับสาธุประดิษฐ์ด้วย
เหมือนเขาใช้แมวเป็นตัวช่วยในการ
run business เขาด้วย
เขาแล้ว business เขาก็เป็นตัวช่วยที่
แมวอีกทีมาดูแลรักษาแมวอีกทีหนึ่งเนาะ ใครอยากจะมาแบบเล่นกับแมวเนาะแล้วก็ทำงานศิลปะมาที่นี่ได้
นะคะ
ตอนนี้นะครับกายวาดรูปอะไรนะครับอันไหน
แมว
นี้เหรอโอเค ก็คืออันนี้ก็คือบางคนที่แบบ ต้องการเทคนิค หรือว่าบางทีก็สามารถเรียกแบบเอ้ยวาดได้เป็นเลยหรืออะไรอย่างนี้ก็ได้นะโอ้เจ๊ วาดสวยมากเลยนะเนี่ย ยัง โอ้นี่กายเริ่มแล้วนะโอ้ มีปุ่ม ESC ด้วยนะฮะ ตามแบบอ๋อตามแบบอ๋อ โอเค สนุกกันใหญ่เลย มาเริ่มลงสีแล้วเหรอฮะมาไม่ต้องดับเลยเหรอฮะ นี่ระดับ professional ตัวจริง สีหน้าแววตาดู สุดยอดเลยนะฮะ นี่ มีคนหลายคนบอกทำไมพ่ออินน่ะไม่ระบายนะคือถ้าพ่ออินระบายเนี่ยระดับแวนโกะนี่งงนะ งงว่าแกวาดอะไรมา แวนโกะแล้วทึ่ง โอ้โห นี่มันรูปอะไรเนี่ยเกณฑ์ฮะ น้องไม่เน้นความสวยงามหรอเกสฮะเน้นความสนุก โอ้มาดูกายเนี่ย สวยเลย แมวมันตัวดำไปเปล่าวะเจเจฮะเจเจ นี่ มันยังไงฮะไหนช่วยอธิบายหน่อยทำไมแมวมันหน้าตาไม่เหมือนแมวเลยนะมันต้องดูแอบแตกเหรอฮะ
มันไม่มีแมวนี่
จริงเหรอแล้วอันนี้คืออะไรในแบบอ่ะ
ในแบบมีแมวแต่หนูค่อยๆลง
อ๋อยังไม่มีอยู่อ๋อแม่แอนนี่นะคะโอ้ เอาจริงเอาจังเอาจริงเอาจัง เดี๋ยว เขาไม่ให้กลับบ้านนะเพราะว่ามันสวยเกินไปอะไรเงี้ย
เขาบอกว่าใช้เวลานานเกินอัญเชิญอยู่ที่นี่ต่อเลย
นี่แบบเป็นอย่างนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า โอเคไหมมันจะเหมือนไหม คนนี้นะคะระบายไประบายมามันดีมาเล่นกับแมวซะแล้ว โอ้นี่ของกายน้องกายเสร็จแล้วครับ
แมวเป็นหมี
เฮ้ยเรารู้แล้วที่มันขาดไปคือหูนี้อ่ะเติมอีกหน่อยอันนี้นี่คือภาพต้นแบบเป็นแบบนี้ก็ใกล้เคียงนะแต่ป๊าว่าหน้าแมวมันไม่ค่อยเหมือน มันเหมือนหมามากกว่าคือหน้าของเจเจ โอ้ สุดยอดเลยเจเจนี่สวยมาก
พี่อินเป็นกำลังใจให้พี่แอนเหรอ
ดูเหมือนอย่างนั้นใช่ไหม
ใช่
จริงแล้วน่ากดดันอยู่อะไรเจ เขาเสร็จกันไปตั้งนานแล้ว
เดี๋ยวดิเขาให้เวลาถึง4:30นี่มันเพิ่ง3 โมงกว่ามันก็คือแบบเร็วกว่าปกติแล้วนะ
A few moments later.
นี่ค่ะของมาดามแอนนะคะ นี่พ่ออินช่วยไปครึ่งหนึ่งสวยไหมนะเฮ้นะ พ่ออินช่วยเนี่ยไม่งั้นไม่มีผลงานอย่างนี้หรอก
อย่ามา
นะ โอเคเช้าวันนี้นะคะเรามาอีกโปรแกรมหนึ่งนะคะเป็นการเดินเมืองนะคะก็เราจะไปซึมซับเกี่ยวกับวัฒนธรรมของคนที่นี่นะคะเกี่ยวกับเรื่องของไอ้บ้านสีสีต่างๆนะเขาเรียกว่าพารานาแกนนะคะว่ามันเป็นยังไงนะเราก็จะมีไกด์นี่ มีไกด์ นี่คนนี้นะคะนี่เขาเป็นคนแบบคอยอธิบายเรานะครับพาเราเดินทั้งเมืองเลย ไปดูกัน อันนี้เนี่ยก็เป็นบ้านของคนจีนที่แบบเป็นอีกรุ่นหนึ่งแล้วคนจีนที่ลำบากตอนแรกก็จะเป็นแบบทำงานหนักใช่ป่ะแต่คนจีนที่รุ่นต่อมาเนี่ยเขาเริ่มแบบ ค้าขายเริ่มมีสถานะที่ดีขึ้นเขารวยเขาก็จะเริ่มอวดรวยโดยผ่านบ้านเขาเนี่ย อันนี้คือบ้านนะคะของคน พารานาแกนนะคะนี่ มีประตูเดียวมีหน้าต่างอย่างนี้หน้าแคบๆอย่างนี้ เขาอธิบายนะไกด์เขาบอกว่าเนี่ยหน้าต่างอันเนี้ยจะเป็นลักษณะตรงเนี้ยจะเป็นเหมือนค้างคาวค้างคาวภาษาจีนเขาเรียกเปลี่ยนคู่ถ้าออกเสียงผิดขออภัยนะซึ่งมันลองแบบเพี้ยนมาจากคำว่า long live อะแบบอายุยืนยาวอะไรประมาณเนี้ย long life อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
บ้านเลขที่ 147 เนี่ย เป็นบ้านที่คุณลีกวนยูอาศัยอยู่มาตั้งแต่เด็ก
อันนี้เป็นแค่เป็นรัฐบุรุษของที่นี่เลยนะ คนที่สร้าง Singapore ให้เจริญนะ
ตอนนี้เราอยู่กันที่ Little India นะคะ
คนอินเดียเต็มเลยค่ะ เหมือนอยู่เมืองแขกเลยนะ
เข้ามาก็คือขวักไขว่เลยค่ะ
ขวักไขว่นี่ขายผลไม้กันเต็มเลย กรุงเทพเนี่ยเขาขายผ้านะ คนแขกขายผ้าพาหุรัดเนาะ ที่นี่เขาก็แบบเป็นสังคมอีกแบบหนึ่งเนี่ย อันนี้ก็มีเสื้อผ้า
แล้วก็มีแบบว่าของถวายอะไรเงี้ย
ตามศาสนาเขา เดี๋ยวเรากำลังจะไปจอยกิจกรรมอีกกิจกรรมหนึ่งนะคะ
The Door at Little India ค่ะ
โอเคเดี๋ยวเราต้องทำอะไรคะฮะทำอะไรภารกิจ
เดี๋ยวเราจะทำภารกิจในการค้นหาตามหา
ชิ้นส่วนเหรอคะเกสชิ้นส่วนอะไรฮะ
ไม่รู้มือขา
ตาอะไรเงี้ยดูซิว่าเราจะสู้ได้ไหมครับ
กิจกรรม The Door Little India อันนี้เนี่ยเขาก็จะให้เราทำภารกิจพร้อมเดินชมรอบ Little India ไปด้วย ถือว่าเป็นกิจกรรมที่ครีเอทีฟดีค่ะ แถมยังให้เราได้ลองชิมอาหารพื้นเมืองไปด้วย และกินธรรมดาไม่ได้ด้วยนะ ต้องให้เราหลับตาและลุ้นว่าอะไรจะเข้าปาก
Don't bite first, don't bite first, don't bite. Okay, close.
โอ้
Close. Yeah, close.
ก็แปลกและแหวกแนวดี ใครอยากลองก็ลงทะเบียนมาลองกันได้นะคะ
จบทริปกันไปนะคะ ใครชอบอะไรบ้างกายชอบอะไร
กายชอบสวนสัตว์
อ๋อสวนสัตว์เกสอ่ะ
เกสชอบแมว
ชอบแมว เกสชอบอะไรครับ
ชอบจับแมลง
จับแมลงออกมาชอบอะไรครับ
ชอบทำที่รองแก้ว
เป็นกิจกรรมที่หลากหลายจริงๆ และนี่ก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งของกิจกรรมจาก SingapoRewards นะคะ ใครที่สนใจเพิ่มเติมอยากจะเลือกเพิ่มเติมนะคะ ไปดูที่
microsite
เขาหรือว่า
แอปพลิเคชันก็ได้นะคะ
ส่วนใครที่เที่ยวแล้วอย่าลืมติดแฮชแท็กลงในโซเชียลมีเดียของคุณด้วยนะคะ
ก็ขึ้นให้ไว้ตรงนี้นะ
SingapoRewards นะโอเควันนี้กราบขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดี SingapoRewards ด้วยนะคะ การท่องเที่ยว Singapore นะคะ วันนี้ลาไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปของพวกเราอย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด subscribe
แล้วก็กดกระดิ่งกุ้งกริ้งด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะคะ วันนี้ลาไปแล้วค่ะ
บ๊ายบาย